นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ หากปล่อยวางทางถูก ทุกข์ก็หมด กลิ่นลิ้มรสหมดอยากหากไม่คิดถึงเผลอถูกลูบคลำ สัมผัสจิต ไม่หลงติดชิดชอบรอบรู้ทัน เจริญสุขเจริญธรรม ผู้ที่สนใจ ธรรมะ และผู้ที่ เล่นเฟซเล่นไลน์ ช่วงที่หาย ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า โควิดระบาด จึงมีโอกาสได้พักผ่อน วันนี้ทดสอบเสียง ว่าจะพูดเหมือนเดิมหรือเปล่า ดังที่กล่าวคำกลอน เบื้องต้นว่า หากปล่อยวางทางถูกทุกข์ก็หมด การปล่อยวาง มีอยู่สองคำ ปล่อยและวาง ต้องแยกแยะ ปล่อย หมายถึง ปล่อยให้หลุดไปจากมือ หรือเข้าสู่มือคนอื่น การวาง มีอยู่สองอย่าง วาง ใส่มือผู้อื่น หรือวาง จิตวางใจ ให้ปลอดโปร่งใสสะอาด ถ้ารวมคำสองคำได้แก่ปล่อยวาง ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการปล่อยวาง บางคน ยึดมั่นถือมั่น ข้าวของเงินทอง ของตนเอง และของผู้อื่น พูดให้รวบรัด ได้แก่ ความโลภทรัพย์สมบัติของผู้อื่น จึงเห็นโพสต์เขียน ให้เราอ่าน ดูว่า ไม่ใช่ของของตน ก็สมควรปล่อยปล่อยวางวางบ้าง หมายความว่าอย่าโลภของคนอื่น หรือเอาของของคนอื่นมาเป็นของตน ทั้งที่ จิตนั้นไม่ได้ปล่อยวางทรัพย์สมบัติของผู้อื่น แม้ทรัพย์สมบัติของตนก็ไม่เคยปล่อยวาง ยกตัวอย่าง เช่นคนมีความโลภ หาวิธี เอาข้าวของเงินทองของผู้อื่น มาเป็นของตน นี่เรียกว่าไม่เคยปล่อยไม่เคยวางของคนอื่น เช่นเห็นแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัติที่ไร่ที่นาวัวควาย สิ่งที่เขามี หาวิธีที่จะเอาของเหล่านั้น โดยได้มา ใช้ช่อฉน ลักขโมยมา เป็นของตัว อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ปล่อยวางทรัพย์สมบัติของผู้อื่น กระทั่ง ทรัพย์สมบัติของตัวเอง ผู้คน ที่ประพฤติปฏิบัติ ปล่อยวางทรัพย์สมบัติที่ไม่ใช่ของตน ไม่โลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นนั่นเอง ถือว่าการปล่อยวาง ปล่อยวางทางด้านจิตใจ คือของของผู้อื่น ของของตนก็ปล่อยวางได้ เขาเรียกว่าปล่อยวางทางด้านจิตด้านใจคือไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น และไม่ทำตน โลภทรัพย์สมบัติที่ตนหามาได้ แม้อายุเข้าวัยชรา ถ้าจะพูดให้ชัดๆมีเท้า ก็ปล่อยวางเท้า อันนี้ถือว่าปล่อยวางเท้าปล่อยวางมือ บางครั้ง ไม่เคยปล่อยวาง เพศตรงข้าม เช่นทุกวันนี้ ผิดผัวผิดเมียกัน โดยที่ไม่เคยปล่อยวาง ทั้งที่ ของลาวนั่นไม่ใช่ของของตน ก็พยายาม โลภอยากได้ของเหล่านั้นมา จึงถือได้ว่าคนยุคนี้ไม่เคยปล่อยวาง โลกมันจึงสับสนวุ่นวาย ถ้าทุกคนปล่อยวาง เฉพาะไม่ใช่ของเรา ก็ปล่อยปล่อยวางวางกันบ้าง ยินดีแต่ของของเรา ที่ใช้สติปัญญาหาของเหล่านั้นมาเป็นของตน ยินดีอยู่แต่ในของตน เพลิดเพลินอยู่แต่ในของของตน โดยที่มิได้ไปเบียดเบียนผู้อื่น ให้ได้รับความทุกข์ ดังนั้นในยุคนี้จึงเห็น ผู้คนไม่ว่าประเทศไหนๆ แตกแยกความสามัคคี เริ่มต้นแต่ในครอบครัวของตน ก็ระเหเร่ร่อน พลัดบ้านพลัดถิ่น การทำมาหากิน เพื่อหวัง วัตถุภายนอก โดยที่ไม่ได้ปล่อยวาง เช่นมีตาก็อยากจะดูอันโน้นดูอันนี้ มีหูก็อยากจะฟังอันโน้นอันนี้ มีจมูกก็อยากจะดมอันโน้นอันนี้ มีปากก็อยากจะกินอันโน้นอันนี้ มีลิ้นก็อยากจะเลียอันโน้นอันนี้ มีเนื้อมีหนังก็อยากสัมผัสอันโน้นอันนี้ โดยที่ไม่ยินดีของของตนที่มี เพราะความอยากก้าวก่ายของของคนอื่น จึงได้รับทุกข์ไม่มีความสุข เดือดร้อนไปทุกหย่อมยาก ถือว่าโลกบ้า หรือบ้าความอยาก แต่ถ้าคนบ้า การปล่อยวาง ก็จะสุขมากกว่านี้ โดยที่ไม่ยินดีของของคนอื่น คือพิจารณาสังขารของตน ว่าตาก็ไม่ค่อยจะเห็น หูไม่ค่อยจะได้ยิน จมูกไม่ค่อยจะได้กลิ่น ปากก็ไม่ค่อยจะ มีน้ำลาย ลิ้นก็ไม่ค่อยจะ รู้รส กายไม่ค่อยจะมี การสัมผัสเพราะกายของคนเมื่ออยู่นาน ก็เริ่มเหี่ยว เริ่มไม่รู้สึก ไม่ว่าอวัยวะส่วนไหนๆก็ตามวัยของมัน อันนี้ถือว่า เมื่อถึงวัยชราก็สมควรจะปล่อยวาง แต่สมัยนี้ เขาฮิตกัน แม้กายจะเหี่ยวย่นหนังตกกระ แต่จิตใจไม่ได้ปล่อยวาง คือหาต่างประเทศ เมื่อถูกใจ มีเงินปรนเปรอ อีกฝ่ายหนึ่ง มีสังขารปรนเปรอ คือมีสังขารที่เต่งตึง ฝ่ายหนึ่งก็เหี่ยวย่น มีเงินเมื่อตกลงปองใจ ก็รับมาเลี้ยงดู ก็มีอยู่ทั่วโลก ถือว่าไม่ได้ปล่อยวางสังขารร่างกาย ให้เป็นไปตามธรรมชาติ คือเข้ายุคที่ กิเลสครอบงำโลก ไม่ใช่ยุคองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือธรรมครองโลก มันคนละอย่าง เขาเรียกว่าทำโลกให้เสื่อม ธรรมะนี่ทำให้โลกเจริญ ธรรมที่ทำโลกให้เสื่อมก็คือ ทำสารปิสารพันบางคนก็ทำ กับสิ่งไม่มีชีวิต พูดง่ายๆคือสิ่งที่บำเรอกาม เช่นตุ๊กตายางอันนั้นก็อยู่กินกันได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ ทรัพย์สมบัติเปลืองอะไร ก็อยู่กันไปอันนี้โลกยุคใหม่ที่เขาฮิตกัน คนแก่แต่งกับเด็ก ผู้หญิง ผู้หญิงแต่งกับคนแก่ผู้ชาย เขาฮิตกันทั่วโลก เขาถือว่า เมื่อเข้าใจกัน อยู่กินด้วยกันก็มีความสุข โลกหาเอาได้ เมื่อยังมีกำลัง แต่ถ้าไม่มีกำลัง แต่งไปแล้วก็สงสัยจะปล่อยเน่ามันก็มีเหมือนกัน ดังนั้นผู้ที่จะปล่อยวางจริงๆ คือให้พิจารณาใจของตนอยู่ตลอดเวลา ว่าขณะนี้จิตใจของเรามีโลภมากไหม มีความทะยานมากไหม มีความอยากมากไหม พิจารณาจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา ความโลภความอยากก็เบาบางลงได้ ถึงจะปล่อยวางไม่หมด ก็จะน้อยลง เพราะสิ่งสำคัญก็คือจิตใจของเรานั่นเอง จะรู้ทันหรือไม่ ถ้ารู้ทันก็ปล่อยวางได้ ถ้ารู้ไม่ทัน ก็ปล่อยวางไม่ได้ อันนี้ถือว่าปล่อยวางทางถูก ก็คิดอยู่แต่ในเรื่องสังขารของเราก็แล้วกัน มีมือก็ปล่อยวางมือ ถ้ามันเกิดไม่มีแรง มีเท้าก็ปล่อยวางเท้า ถ้ามันไม่มีแรง คือพูดง่ายๆ ไม่ขยัน ไม่โลภโมโทสันพออยู่ได้ก็อยู่ มีปากก็ปล่อยปล่อยวางวางบ้าง อย่าไปพูดใส่คนอื่นมากนัก บางครั้งก็ปล่อยคำพูด โดยที่ไม่ได้วาง คือปล่อยในสิ่งที่ไม่ค่อยจะดี ให้คนอื่นนั่นเอาไปตีความ ก็เกิดทะเลาะวิวาท อันนี้ถือว่าปล่อยทางผิดไม่ใช่ปล่อยทางถูก ถ้าปล่อยทางถูกก็คือปล่อยคำพูด สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มีประโยชน์แก่ชาวโลก ถือว่าปล่อยวางถูก ก็ขอฝากผู้ที่อยากจะปล่อยวาง ปล่อยให้มันถูกก็แล้วกัน คือพูดออกไปแล้ว วางออกไปแล้ว ปล่อยออกไปแล้ว ดูจิตใจของเรา ถ้าจิตใจของเราสบาย หรือเป็นเฉยๆ อันนั้นปล่อยวางได้ ถือว่าเป็นผู้ที่รอบรู้ทันในสังขารในความคิด ในการปล่อยวาง ดังที่คำกลอนตั้งไว้เบื้องต้นว่า หากปล่อยวางทางถูกทุกข์ก็หมด กลิ่นลิ้มรสหมดอยากหากไม่คิด ถึงเผลอถูก ลูบคลำสัมผัสจิต ไม่หลงติดชิดชอบรอบรู้ทัน เจริญพร